เย้สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะได้เวลาของ Nine Entertain แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมค่ะอ่าใครที่อยากรู้นะคะว่าขวัญใจมหาชนรวมถึงคู่จิ้นแห่งปีแล้วก็ Rising Star เนี่ย
ครับผม ใช่ ครับผม
มีหมายเลขอะไรที่คุณจะต้องไปตามโหวตกันบ้างก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกๆช่องทางของ Nine Entertain เลยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ที่สำคัญย้ำนะว่าอย่าลืมกด เอส เอ็ม เอส โหวตกันด้วยนะคะส่งไปที่หมายเลข
ครับ
สี่หกแปด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ หรือว่าง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ nine entertain awards dot m c o t dot net นะคะหรือว่าคิว
ครับผม เราขึ้น คิวอาร์ Code ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
อาร์ Code นี่
พอเราหยิบกล้องขึ้นมาเปิดถ่ายเนี่ย มันก็จะลิงก์เข้าไปที่ตัวเว็บไซต์เลยนะครับ ผมก็สามารถโหวตได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะฮะ แล้ววันที่ ยี่สิบสอง มาดูกันว่า สาม รางวัลในงาน Nine Entertain Award เนี่ยนะฮะ ใครจะได้รับรางวัลไหนไปบ้าง
ใช่แล้วย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นปีแรกที่พิเศษมากๆมีถึงสามรางวัลที่คุณผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมกับการตัดสินกับเราเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบโหวตกันเลยนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นวันแรกของการกลับมาทำงานหรือเปล่าหลังจากที่หยุดไปช่วงสงกรานต์หลายคนเออใช
ครับ ครับผม อ้าวใช่ หลายคนก็ได้พักผ่อนยาวๆแต่เชื่อ่ว่าในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมามีหลายคนไม่ได้พักผ่อน ผมเชื่ออย่างนั้น
ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ไหม
ยอมรับเลยนะคะว่าอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยหลังจากส่งลูกเข้านอนเรียบร้อยแล้วนะคะอีฉันก็นั่งติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องความรักของโตโน่ภาคินและณิชาณัฐนิชานั่นเองนะคะหลายคนก็อยากจะรู้ว่าต่อไปเนี่ยทั้งคู่ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร
<laughs> ครับ อืม ครับ โอ้โห
เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ติดตามกันเกี่ยวกับกรณีมือที่สามมือที่สี่คือโอ้โห
ครับ เออ
มันพัวพันกันหลายคนมากคุณผู้ชมไปดูที่ฝั่งอดีตคนรักของคุณหมายซึ่งก็คือคุณหมายเนี่ยถูกโยงว่าเป็นมือที่สามระหว่างณิชากับโตโน่
ครับ ครับ
ทีนี้คุณหมายดันมีแฟนอยู่แล้วชื่อว่าคุณเพชรนะคะคุณเพชรเนี่ยได้ไปออกรายการดังอย่างโหนกระแสค่ะก็ไปเพื่อที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแฉใคร
เออ อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็คิดว่าคนบริสุทธิ์ก็ควรที่จะได้รับความยุติธรรมอย่างเช่นคุณณิชาเองก็ควรที่จะได้รู้ความจริงเป็นเหตุผลที่เขามาออกรายการในวันนี้นะคะเขาก็
ครับ โอ้โฮแล้วแต่ละคลิปที่เอามาออกเนี่ยคือต้องบอกว่า
เออเขามีการเอาหลักฐานมาให้ดูหลายอย่างเลยด้วย
มันโอ้โหมากๆนะ ตัวคลิปเองก็ดีนะฮะ และคลิปเสียงที่พูดคุยกันเองก็ดีหลายช่วง
ค่ะ
หลายตอน มันไปถึง สิบแปด บวกนะฮะ คือออกไม่ได้อะแล้วก็รวมไปถึงการแคปแชทคุยกันระหว่างไมค์กับโตโน่ด้วยนะครับผม
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่ายังไงซะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ ซึ่งวันนี้เองเดี๋ยวรู้สึกว่าน้องไมค์เนี่ยน่าจะบอกรายการของพี่หนุ่มกรรชัยด้วย หลังจากที่คุณเพชรเนี่ยไปออกมาแล้ว
ใช่แล้วอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นหลักฐานต่างๆที่คุณเพชรเนี่ยนำมาออกรายการซึ่งพี่หนุ่มก็ยังบอกในรายการด้วยว่าจริงๆแล้วมีอีกเยอะมากๆอาจจะเก็บหลักฐานส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ถามกับมายโดยตรงเพื่อให้มายเป็นคนชี้แจงนั่นเองนะคะส่วนคนต้นเรื่องแน่นอนคุณโตโน่ภาคินนะคะตอนนี้เนี่ยทางคุณเมย์ผู้จัดการออกมายืนยันว่าเรื่องทั้งหมด ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
โตโน่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามายมีแฟนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ
อืม
ก็จะขอไม่เกี่ยวข้องทั้งฝั่งคุณมายและคุณเพชรอีก อันนี้เป็นข้อความที่พี่เมย์เองเนี่ยได้มีการส่งไปหาพี่หนุ่มกรรชัยนะคะพี่หนุ่มได้บอกในรายการว่าพี่เมย์เนี่ยส่งมาบอกว่าทางฝั่งของพี่โน่ขอไม่เกี่ยวข้องแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ
ครับ
แต่ว่าชาวเน็ตก็ยังคง
อาจจะไม่คิดอย่างนั้น
ตั้งประเด็นด้วยว่าถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ฝั่งตัวเองล่ะ
เออ
มีณิชาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วจะไปยุ่งกับไมค์อีกทำไม
ครับผม แล้วฝั่งณิชาเองตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวเรื่องของโตโน่นอกใจไปคบกิ๊กอย่างมายเนี่ยนะฮะที่มีข่าวหลุดออกมาก็มีกำลังใจนะฮะถาโถมเข้ามาหาณิชา แน่นอนว่าคนที่ถูกตำหนิต่อว่าก็คือโตโน่นะครับผมนอกจากเรื่องนอกใจแล้ว
อืม
รวมถึงเรื่องที่ไปทำให้ณิชาเองเนี่ยเอานำเอาเรื่องของณิชาเนี่ยไปเล่าพูดคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งฟัง ชาวเน็ตเนี่ยเขาไม่ชอบนะเขาไม่ happy เขาบอกว่าเขาร้องยี้เลยการการกระทำแบบนี้นะครับส่งผลให้มีข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันหลุดออกมานะครับว่าโตโน่เนี่ยอาจจะถูกถอดจากพรีเซนเตอร์
อืม ค่ะ
สี่ ตัวเลยนะฮะรวมถึงมีหลายคนที่ออกมาเล่าพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักของโตโน่นะฮะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของเขาเวลาไปออกงานเวลาที่ไปอีเวนต์แบบนี้
อืม ใช่ ก็เรียกว่ามรสุมโหมกระหน่ำเลยนะคะ ซึ่งไม่เท่านั้นนะคุณผู้ชม เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวการแฉพฤติกรรมต่างๆของพี่โตโน่เกี่ยวกับสาวอีกคนนึงเนี่ย หลังจากนั้นค่ะ หลายคนก็อาจจะอยากได้คำชี้แจงอยากได้คำขอโทษจากพี่โตโน่นะคะ
ครับ
เป็นเหตุให้เกิดดราม่าหลังจากที่พี่โตโน่เนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตในงานสงกรานต์ที่ผ่านมา แน่นอนมีการกล่าวขอโทษแฟนๆ ที่มีแต่ข่าวเสียหายๆ มีแต่ข่าวแย่ๆ แต่หลายคนก็เลยบอกว่า อ้าว ขอโทษแฟนคลับ แต่ไม่มีคำขอโทษณิชาเลย
อืม
แล้วก็มีการบอกบนเวทีด้วยนะคะว่าจะกลับไปง้อเด้อ แล้วก็ทิ้งท้ายก่อนที่จะลงเวที
เออ
อันนี้แหละคุณผู้ชม ดราม่าหนักมาก เพราะหลายคนเห็นว่าไม่สมควรเลยกับการที่ไปสร้างคอนเทนต์บนเวที อันนี้ชาวเน็ตหลายคอมเมนต์บอกนะว่าเอาไปสร้างคอนเทนต์ทำไม
ครับ
ทำแบบนี้ทำไม เพราะเขาพูดว่าส่งเสียงดังๆให้คนที่กำลังเจ็บอย่างณิชาหน่อยแล้วโอ้โห
เออโอ้โฮ
ไปเรียกเสียงกรี๊ดโดยใช้ชื่อณิชาแบบนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนเรื่องของการไปตามงอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เดี๋ยวต้องขอทดไว้ในใจก่อนเนาะ แต่ว่าขอพูดถึงเรื่องที่โตโน่พูดกลางเวที ลองให้คุณผู้ชมไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
ครับ เนี่ยฮะก็เป็นคลิปที่เขาตะโกนว่าขอเสียงดังๆให้กำลังใจกับนิชาหน่อยได้ไหมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็เห็นตรงกันนะฮะว่ามันไม่เหมาะไม่ควรจะหยิบขึ้นมาพูดถึงขนาดเพื่อนสนิทของณิชาอย่างมุกวรณิตเองเนี่ยยังทนไม่ไหวก็โพสต์ชี้ชัดไปเลยนะฮะบอกว่าไม่ต้องพูดถึงกันเลยกว่าจะดีไหมคะเออรวมถึง Apple อภิสราเองนี่ก็มีการทวีตนะฮะประโยคสั้นๆนะฮะแต่เจ็บจี๊ดเลยว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำโอ้โห
อืม ค่ะ อืม ค่ะใช่ อืม ใช่คือสามคนนี้เขาเป็นแก๊งกันไง เขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ
ครับ
ก็น่าจะมีความในใจเหมือนที่ Apple บอกเลยว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำจริงๆ
อืม
ซึ่งก็มีคนเห็นด้วยเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะ เราทดไว้ในใจเรื่องที่โตโน่บอกว่าจะไปตามง้อแฟน หลายคนคุณผู้ชมค่ะ เกิดเป็นพลังโซเชียลเลยนะเข้าไปคอมเมนต์สาวณิชาว่าอย่ากลับไปนะ
อื้อฮือ
ถ้ากลับไปขอให้คิดดีๆ คิดถึงประโยคที่เขาพูดกับเรา พูดถึงเรากับผู้หญิงคนอื่น
โอ้โฮ อันนี้จี๊ดมาก
บางคนเนี่ยถึงขั้นขนาดว่าแบบโอ้โห ถ้าเกิดว่ากลับไปเนี่ยขอเลิกติดตามณิชาเลยนะ หรือบางคนก็อาจจะมาแนวเคารพการตัดสินใจของณิชา
โอ้โฮ
แต่ก็อยากให้คิดดีๆค่ะ
ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตย้อนไปถึงคำพูดของณิชาหน่อยนะฮะ
อืม
ที่เคยพูดเอาไว้ในรายการก้อยนัตตี้ดรีมกับเรื่องราวประเด็นว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราจับได้เนี่ยเพราะว่าแฟนเรามีชู้เราจะรู้สึกอย่างไรฮะ
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอที่พี่หนุ่มอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
แบบว่าออกอากาศออกมานะคะที่ได้ยินใช่เราก็คงโอ้โหจุกในใจมากๆเหมือนกันถึงขนาดทุกคนในโซเชียลบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าสงสารณิชาแล้วก็แฟนหนุ่มของไมค์มากๆเลยด้วย
นำออกมาเปิดเผยแบบนี้ อืม ครับ อืม
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในส่วนของตาการไปตามงอเนี่ยอันนี้ก็คงต้องรอดูกันบางคนก็ตั้งเรียกว่าข้อสงสัยนะคะว่าตอนนี้ณิชาเป็นยังไงบ้างซึ่งเท่าที่เตยทราบมาเนี่ยตอนนี้ณิชาเขาก็กำลัง
ครับ อืม ครับผม
social detox อยู่น่าจะปิดหูไม่รับรู้อะไรนะคะกำลังใช้ชีวิต
อืม ครับ
ของตัวเองอยู่นะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าพี่โน่จะไปตามง้อจริงๆก็คงจะต้อง
อาใช่
hard work หน่อยนะคะเพราะว่า
อ๋อต้องเหนื่อยมาก ๆเลยล่ะ
ไม่ใช่แค่ณิชานะตอนนี้คุณแม่ของณิชาเอง
ครับผม ครับ
unfollow Instagram และลบรูปของพี่โตโน่บน Instagram ของคุณแม่เนี่ยออกไปหมดเลย
ครับ โอ้ อืม
ซึ่งในส่วนของณิชาเองยังไม่ได้
ครับ
unfollow ของเอ่อ ไอ จี ของพี่โตโน่นะคะแต่เท่าที่เตยทราบมาเนี่ยก็มีการลบรูปไปแล้วบางส่วนด้วยเหมือนกันอันนี้ก็อาจจะต้องรอดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายก็แล้วกัน
ครับ อืม ครับ อา นะฮะ โอ้ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวความรักแบบมหากาพย์เลย
ค่ะ
ในส่วนของโตโน่เองเนี่ย ความเคลื่อนไหวในโซเชียลเองก็ยังไม่มีโพสต์อะไรเพิ่มเติมนะครับก็มีเพียงแค่
อืม ค่ะ
อ่า วี Story นะครับผม การลง Story แบบ repost นะฮะ จากคนที่
อืม
อ่ะ นักดนตรีในวง หรือว่าแฟนๆที่มาร่วมถ่ายรูปในช่วงที่เขาออกไปร้องเพลงนะฮะ เขาบอกว่ามีแฟนๆคลับหลายรุ่นด้วยกันนะฮะ ที่เขามาถ่ายรูปเขาก็โพสต์ไว้แบบนี้ แต่ว่าความเคลื่อนไหวกรณีเรื่องความรักประเด็นเนี้ย
ค่ะ
โตโน่ณิชาเนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะฮะ
เออก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้สังคมกำลังให้ความสนใจก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของการนอกใจการมีชู้การมีมือที่สามอะไรก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่สังคมรับไม่ได้และไม่อยากจะให้มันกลายเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนมีมุมของตัวเองตอนนี้เนี่ยเอ่ออาจจะได้มีการชี้แจงจากหนึ่งมุมและอาจจะต้องรออีกของทุกๆคนนั่นเองยังไงก็รอติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ณิชานะคะ
ครับ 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 ครับผม อ่ะต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ใช่แล้ว
เรื่องพูดถึงความไม่แน่นอนของวงการบันเทิงณตอนนี้ผู้ชมอาจจะได้เห็นนักแสดงหลายคนนะครับ
อืม
อาจจะมีหลายอาชีพไม่ได้ทำเพียงแค่อาชีพที่อยู่หน้ากล้องอย่างเดียว
ถูก
อาจจะมีการเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองบ้าง รวมถึงขวัญอุสามณีก่อนหน้านี้ เคยเปิดร้านทำเล็บนะครับ แล้วก่อนที่จะปิดตัวไป แล้วก็เลยกลับมาลุยธุรกิจอีกครั้งกับแบรนด์เครื่องสำอางครับ
ใช่แล้วคราวนี้เธอบอกเลยว่าตั้งใจ มากๆ เพราะว่าอยากจะไปตีตลาดต่างประเทศด้วย แต่ก่อนอื่นต้องเอาคนไทยให้ได้ก่อน และแน่นอนค่ะ คนไทยชอบสายมู เธอก็เลยเอาเครื่องสำอางเนี่ยไปปลุกเสกแบบจริงจังเลยนะ มีอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาทำพิธีถึงจังหวัดนครพนม ซึ่งขวัญบอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่ซื้อไปก็จะมีบทสวดให้ด้วย เรียกว่าแบบปังครบสูตรเลย
โอ้นี่เป็นเครื่องสำอางที่มาพร้อมกับการมูใช่ไหมฮะแล้วก็มีบทสวด่มาให้ด้วยนี่ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะเรียกเขาเรียกว่าแฟนๆชาวไทยที่มีสายมูอยู่แล้วนะฮะได้มากเลยล่ะอ่า
ใช ใช่ คือขวัญเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องสายมูอยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างจะสนิทกับการมูด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
ถึงขนาดงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ทำมาแล้วด้วย
เออ ครับ
แต่ใดๆก็ตามไม่ว่าจะมูยังไงเนี่ยของเธอก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วย ไม่งั้นไม่กล้าออกมาขายจริงๆ
อ่ามาตัวสินค้าใช่ไหมฮะอ่าเขาเลยบอกว่าเนี่ยทำอะไรทำให้สุดนะครับผมแล้วผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันจะได้ปังเหมือนตอนที่เราคิดเริ่มต้นโปรเจกต์นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เออถูกต้อง
รวมถึงงานในวงการบันเทิงขวัญเขาบอกว่าไม่ได้ทิ้งนะฮะแต่ว่าอาจจะเลือกรับงานหน่อยเพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าอายุก็สามสิบปลายๆละอ่ะก็รู้สึกว่าทำธุรกิจได้มันก็ไปได้เลือกรับงานที่เฉพาะเอาส่วนในที่เขาแฮปปี้ที่อยากจะทำ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
ขวัญก็ได้ทำลิปสติกรุ่นเนี้ย แล้วก็มีบทสวดเพื่อที่ว่าจะ พลิก ชีวิตของคนเนี่ยคนไหนที่กำลังย่ำแย่คนไหนที่มีวิกฤตอย่างเงี้ยเขาจะได้เหมือนเปิดดวงแล้วจะได้แบบเหมือนรับทรัพย์เหมือนที่ปู่ให้เรามา เราก็มาส่งต่อบุญส่งต่อความสวยต่อค่ะ
แสดงว่าลูกค้าที่ซื้อไปก่อนสวยต้องสวดก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ สวดก่อน จะจะสวดก่อนหรือจะสวดก่อนใช้หรือว่าจะใช้ก่อนสวดก็ได้ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ละคนนะ คนไหนไม่เชื่อขวัญก็ก็ไม่เป็นไร แต่ขวัญเชื่อเรื่องนี้แล้วขวัญก็อยากจะ คือวิกฤตชีวิตขวัญก็มี แล้วขวัญก็ผ่านมาได้ เพราะว่าเพราะเรื่องราวแบบนี้ แล้วขวัญก็ได้ปิดจ็อบงานใหญ่ เพราะว่าองค์ปู่ใช้แล้วสวยเลย แล้วก็ จริงๆนะขวัญว่าเราลองทำดูแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะแล้วก็การสวดมนต์ไม่เคยทำร้ายเรา เชื่อขวัญแต่ถ้าเราไปเชื่อคนอื่น ถ้าเราไม่มีความรู้อะ เราจะโดนทำร้ายกลับ
อืม
อืมก็รอ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ่ส่วนบุคคลนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าขอให้ธุรกิจปังๆประสบความสำเร็จนะคะ
ใช ครับผม ใช่แล้วครับผมมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะข่าวนี้เนี่ยเป็นกำลังใจส่งให้พี่เก่งทัชยะนะฮะเมื่อช่วงกลางดึกที่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เก่งทัชยะถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับซึ่งทีมข่าว ไนน์เอ็นเตอร์เทนก็โทรไปสอบถามกับผู้จัดการส่วนตัวอัปเดตอาการของพี่เก่งหน่อยนะครับผู้จัดการก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่เก่งปลอดภัยแล้วนะฮะวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังนั่งคุยงานกันอยู่ที่เบื้องบ้านเพื่อนนะฮะจู่ๆก็มีอาการ
ค่ะ
ปากเบี้ยวอาการเกร็งมวนท้องอาเจียนแล้วก็ชักกระตุกนะฮะ สุดท้ายก็มีการโทรเรียกรถพยาบาลรถฉุกเฉินเลย
ใช่แล้วค่ะเมื่อถึงโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
แพทย์ก็พาเข้า ซี ที สแกน เพื่อที่จะดูผลวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะคะ สรุปว่าผลวินิจฉัยบอกว่ามีค่าไตที่ผิดปกติค่ะ ก็คงจะต้องให้ยาเพื่อลดค่าไต เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างกายอาจจะเกิดอันตรายได้
ครับ
แล้วก็ต้องรักษาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่ออีกสัก สองสาม วันนะคะ ก็ส่งผลให้งานที่จะเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะคะ วันนี้ก็ต้องยกเลิกไปก่อนค่ะ ส่วนอาการก็อาจจะต้องรอให้พี่เก่งพักรักษาตัวนะคะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะได้อัปเดตอาการกันอีกครั้งหนึ่ง
อา ครับ
แต่ว่าใดๆตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อย่าเพิ่งห่วงเรื่องงานหรือว่าอะไรเลยนะ
อา
แต่ว่าเชื่อว่าแฟนคลับเข้าใจนะคะ ขอให้พักรักษาตัวให้หายก่อน
ครับ
เป็นกำลังใจให้
เราค่อยกลับมาทำงานก็ได้นะฮะอันนี้แฟนๆก็รักพี่เก่งนะฮะก็อยากจะให้นะฮะแบบว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วค่อยกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะข่าวต่อมาครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาฉีเสียงหล่อนะครับปิดตำนานฉายาอาฉีเสียงหล่อนะครับเจ้าของวลีเด็ดบัดซบจริงๆเลยในวัยห้าสิบเจ็ดปีเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆครับทางญาติก็บอกว่าอาฉีเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในร้านอาหารของตัวเองตัวอาฉีเสียงหล่อแล้วก็บ่นว่าเจ็บหน้าอกนะฮะหลังจากนั้นก็ช็อกหมดสติไปล้มฟุบอยู่ในร้านซึ่งหน่วยกู้ภัยเนี่ยก็พยายามจะปั๊มหัวใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับซึ่งสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หลายคนน่าจะจำกันได้นะคะ กับอาฉีเสียงหล่อ เป็นนักแสดงตลกที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวอย่างที่บอกไปค่ะ มุกประจำตัวก็คือบัดซบจริงๆเลย
เออ
งานแสดงตลกงานภาพยนตร์นะคะ ก็หายไปค่อนข้างนานเลยทีเดียว อาฉีก็ได้ไปประกอบธุรกิจร้านอาหารที่สระบุรีนะคะ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยย้ายมาเปิดร้านอาหาร ชื่อว่าครัวอาฉีเสียงหล่อที่วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมากับภรรยาได้ประมาณหนึ่งปีเศษก็มาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ เชื่อว่าพวกเราทุกคนจะจดจำผลงานของอาชีได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงคุณงามความดีที่เคยทำอยู่ ยังไงเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะต่อการจากไปครั้งนี้
ครับ
ถือว่าช็อกกับแฟนๆมากเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ผมก็เป็นอีกหนึ่งแฟนของอาชีเหมือนกันเติบโตมาพร้อมๆกับอาชีกำลังดังกับมุกบัดซบจริงๆเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ครับผม